ผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของ คำถามจากทางบ้าน นะว่าลูกสาวเนี่ยอายุ เก้าถึงสิบ ขวบแล้วก็มีน้ำใสๆออกมาจากช่องคลอดนะครับแล้วก็มี ขนรักแร้มีเหมือนคล้ายๆเต้านมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นส่วนหนึ่งของ การเจริญเติบโตหรือเปล่าตอนนี้ก็มาตอบคำถามก่อนว่าเด็กเนี่ยเราก็เจอนะว่า ว่ามีที่มี มูกใสๆออกมาจากทาง ช่องคลอดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของฮอร์โมนคือฮอร์โมนที่จะก่อให้เกิดลักษณะอย่างนี้ได้ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสร้างจากอะไรสร้างมาจากตัวของไข่นะถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าไข่ภาษาแพทย์เรียกว่า follicle เพราะรังไข่เนี่ยก็จะผลิตไข่ออกมาทุกๆเดือนแต่ละข้างเนี่ยไม่เกินยี่สิบใบส่วนใหญ่จะไม่เกินยี่สิบใบแล้วมันก็จะมีการเลือกเลือกเพราะมีสัญญาณจากสมองเนี่ยมา สั่งการให้โตแต่สัญญาณจากสมองเนี่ยมาน้อย ก็จะมีไข่ใบที่ดีที่สุดเจริญเติบโตไปเรื่อยๆใบอื่นก็ฝ่อไปไข่เนี่ยสร้างไอฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดมูกใสๆขึ้นที่ปากมดลูกมูกใสๆอันเนี้ยถ้าเป็นในผู้หญิงทั่วๆไปนะที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็มันมักจะออกมาช่วงที่ไข่จะตกนะเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันสูงมากในเด็กก็เกิดได้ นะในเด็กก็เกิดได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่เกิดมันก็จะมาเกิดในช่วงที่มีเมนเพราะว่าพอไข่ตกแล้วเนี่ย แล้วไม่มีการปฏิสนธิสิบสี่วันหลังไข่ตกก็จะมีประจำเดือนออกมา ไอเอสโตรเจนเนี่ยฮอร์โมนเพศนอกจากว่ามันทำให้ เกิดมูกใสๆแล้วเนี่ยมันยังทำให้เยื่อบุมดลูก เจริญเติบโตขึ้นมาด้วยนะครับการเจริญเติบโตของเยื่อบุมดลูกเนี่ยก็ เจริญเติบโตขึ้นมา เพื่อรองรับการตั้งครรภ์นั่นเองพอไข่ตกปั๊บ เราก็ไม่มีการฝังตัวใช่ไหมเยื่อบุมดลูกก็จะ สลายไปเยื่อบุมดลูกเนี่ยพอไข่ตกปั๊บตรงบริเวณที่ไข่ตกจะมีฮอร์โมนอีกตัวนึงคือโปรเจสเตอโรน โปรเจสเตอโรนก็ทำทำให้เยื่อบุมดลูกตรงนั้นเปลี่ยนสภาพ มารองรับการตั้งครรภ์ พอไม่มีการตั้งครรภ์ขึ้นสิบสี่วันหลังไข่ตกก็จะมีการลอกตัว ของเยื่อบุมดลูกเพราะฉะนั้น ในเด็กคนนี้เนี่ยประการที่หนึ่งอาจจะมีเมนก็ได้ต่อไปนะหรือว่าอาจจะไม่มีเมนก็ได้ นะเพราะว่ามดลูกเราอาจจะโตไม่พอ นะครับ แล้วก็ตัวของเยื่อบุมดลูกมันไม่ได้หนาตัวขึ้นมามากมายอะไรขนาดนั้นก็อาจจะมีแค่มูกใสๆออกมานะเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็สร้างขึ้นมาจากไข่นะแต่ว่าไข่ในเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่มันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็สลายไปเจริญเติบโตขึ้นมาก็สลายไปยังไม่เข้าสู่วัยรุ่นแต่พออายุสักสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็จะเริ่มมีเมนละตอนนั้นนะ เยื่อบุมดลูกตัวมดลูกเหมาะสมนะโตพอแล้วก็ เยื่อบุมดลูกเจริญเติบโตขึ้นมาหนาพอ ไข่ กลไกกระบวนการ ที่สร้างไข่และทำให้ไข่ตกเนี่ยดีพอ พอไข่ตกไม่มีการปฏิสนธิสิบสี่วันก็จะมีเมนมาตอนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงๆก็จะมีมูกใสๆออกมามูกเนี่ยถ้าเกิดออกมาใสๆเนี่ยไม่ต้องไปห่วงไม่มีอะไรไม่เป็นไรเพราะเกิดจากฮอร์โมน นะเราก็ไม่ต้องไปกังวล นะแต่ก็จะมีเด็ก อีกประเภทหนึ่งที่เราจะเจอนะเด็กเล็กเลยนะสักไม่กี่ขวบสามสี่ขวบสี่ห้าขวบอะไรเงี้ยมูกเนี่ยมันจะเป็นมูกแบบเป็นหนองสิไอ้แบบนี้สิคงจะต้องไปโรงพยาบาลนิดนึงเพื่อปรึกษาหมอเด็กเนี่ยพอเป็นหวัดเนี่ยเขาจะ เอามือไป ไปจับที่จมูกอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีเชื้อโรคติดที่มือแล้วพอดีบางครั้งบางคราวเขาไปจับโดนที่ อวัยวะเพศมันก็จะไปโดน ช่องคลอดนะก็ทำให้เกิดการติดเชื้อแต่เป็นเชื้อตัวเดียวกันกับหวัดนั่นแหละ ก็ทำให้เกิดมูกเป็นมูกสีเหมือนกับเหมือนเหมือนน้ำมูกเราอะนะ ใช่ไหมฮะออกมาทั้งหนองๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มาโรงพยาบาลเพื่อที่จะกินยาฆ่าเชื้อก็เป็นยาตัวเดียวกันกับกับที่เรากินรักษาโรคหวัดรู้ไว้หน่อยก็ดีแต่เวลาเรากินยาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีการปรึกษามันก็ดีถ้าไม่มีการปรึกษาเราก็กิน กินไปเจ็ดวันนะโดสของเขาเจ็ดวัน ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบเราไม่มีเงินไปหาหมอนะ เราก็ไปซื้อยาฆ่าเชื้อ ประเทศไทยก็ดีตรงนี้ก็คือร้านขายยาเนี่ย มีอยู่ทั่วไปที่สามารถเราไปปรึกษาแล้วก็ ซื้อได้ซื้อได้ทั่วๆไป ก็ก็เป็นเรื่องที่ดี